ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมช่อง copper dev ak. channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราอยู่กันที่วัดโยธานิมิตร เดี๋ยววันนี้เราจะมีติดตั้งยอดเจดีย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆเราด้วยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สามสิบสอง ปีของหนูด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็รอดพ้นจากสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดหนักอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ ก็ไปเอาใจช่วยลุ้นไปด้วยกันกับเรานะคะ วันนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ เราก็จำกัดจำนวนคนที่มาเข้าร่วมพิธีในตอนนี้นะคะ ก็ไม่ให้แบบ มาเยอะเกิน ห้าสิบ คนหรืออย่างไรนี่แหละค่ะ ตาม กฎทาง หมู่บ้านแล้วก็ทางกฎของวัดด้วยนะคะ ตอนนี้มีฝนตกลงมานะคะ แต่ว่าพิธีอะไรต่างๆจะเริ่มประมาณ เก้าโมงเก้านาทีนะคะ แต่ว่าทางทีมช่างเราก็กำลังเตรียมงานไว้ แต่ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะคะ ฝนตกลงมาแล้วนะคะ ฝนตกแต่ว่าเป็นฝนที่ไม่หนักนะคะ เป็นฝนปรอยๆลงมาเนาะ ตอนนี้ช่างกำลังตัดชิ้นงานออกจากตัวแท่นนะคะ หนูไม่เข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะว่า ให้ช่างเขาทำงานเนาะ แล้วอีกอย่างก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็อยู่ห่างๆกันไว้เนาะ ฝนตกนะคะทุกท่าน ฝนตกแบบตกไม่มีลมไม่มีอะไรเลยเนาะ เมื่อช่วงเช้าก็มีฝนโปรยลงมานะคะ
คุณพ่อไอทีทาแล้วก็คุณแม่สมทองนอก
ก็ตอนนี้เก้าโมงแล้วก็ฝนหยุดแล้วนะคะ
ทองนอก
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ
คุณแม่อาคม
วันนี้เนาะ
ประเพณอาคมศิลป์
อย่าเล็กคือกัน ออกมานี่แม่นหยังนี่ไปหาเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ไปเฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินได้บี มันมีเงินเก่า บ่ทำงานมันก็เบิดเป็นเด้
อ่าก็
มันสิอันไหนสิเกิดกับปล่อยมันเกิดขึ้นมา
นะครับ ก็แจ้งศรัทธาญาติโยมนะครับใครต้องการที่จะเป็น
ช่วยเหลือบ่ได้ คือโตนี่โตก็ยังไปทำงาน
เจ้าภาพถวายเครื่องไทยคำทำนะครับก็มากน้อย
เพราะว่าย่านโควิด ออกบ้านออกซองบ่ได้ดอก
ก็ตั้งแต่ห้าร้อยถึงพันนะครับมากน้อยตาม
ย่านบ่คือ
ตามกำลังนะครับ
ตอนนี้พิธีก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ช่างของเราก็เตรียมงานอยู่ด้านบนนะคะ รอยอดที่จะขึ้นไปเนาะจะได้ติดตั้งเลยนะคะ
ทดสอบ ทดสอบ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมง
ทดสอบ
สิบนาทีแล้วนะคะ
วัตนีบ่
พิธีสวดจะเริ่มตอนเก้าโมงสิบเก้านาทีนะคะ
อ่าเอาพอแล้วพอแล้วเอา เอาลำดับการ
วันนี้ช่างของเราก็อยู่กันสามคนนะคะ มีช่างออฟแล้วก็ลูกน้องอีกสองคนนะคะ ที่ขึ้นไปอยู่บนด้านบนนะคะ ส่วนวันนี้ก็ติดตั้งแล้วก็จะเก็บสีกันอีกพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ติดตั้งให้เสร็จไปเรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พิธีก็อยู่ในขั้นตอนของการ บรรจุนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ สู่ยอดเจดีย์นะคะ โดยประธานแล้วก็ประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสก็กำลังทำพิธีอยู่นะคะ
ขณะนี้นะครับท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับก็จะรับ สารีริกธาตุ
นะคะรับสารีริกธาตุแล้วนะคะเพื่อที่จะบรรจุกับยอดเจดีย์
เพื่อบรรจุเข้ากับยอดเจดีย์นะครับ
แต่ว่า น่าจะขึ้นไป ประดิษฐาน ตรงข้างบนเลยนะคะ อยู่ข้างบนเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างเราต้องให้เครนนะคะ ใช้เป็นหูหิ้วตัวยอดขึ้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปประกอบ ส่วนที่เป็นยอด สุดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะคะ ตอนนี้ก็รับมอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เสปจาวิโภคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอา กปิตุตาปะเท สะปะทักขิตานิกัตตวันนรปัตตเสปะทักขิเตชยันโตโพธิยาโมเล ทปปะ ติตังสุกันโนสุโมโหโตจตุกิตังปจาริตุปทักขินังกัน กินังปทักขินังมโนกัมมังปะเน กินังปทักขินานิกัตตะ ระรัมมังวัน กัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปะเนติเตปทักขินา กิตานิกัตตวานรปัตตเต ปทักขิเน
สาธุ อืม แกว่งแท้น้อ
ม่วนใจเสียงขึ้นก็ปากแค่นี้
โอเค พอ เขามีมีดพอดี คุณแม่เพิ่นมีมีดนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สาธุ อันนี้เดี๋ยวฝ้ายเราจะเอาไปไว้ผูกแขนให้ลูกที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนาะ ตอนนี้ทีมช่างเราก็กำลัง เอ่อ ยึดเชื่อมให้แข็งแรงนะคะ ตัวยอดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ติดปัญหาไฟนะคะ ไฟดับอยู่ เดี๋ยวต้องดูว่าจะยังไงนะคะ จากตรงไหนปลั๊กไฟหลวมหรือเปล่า เชื่อมยึดให้แข็งแรงเสร็จแล้วก็ เคนยังหิ้วอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะมีเก็บสี พรุ่งนี้ก็ต้องเก็บสีใหม่อีกรอบนึง ประมาณรอบนึงสองรอบนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานแบบสมบูรณ์ที่สุดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วก็ตัวยอดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ น่าจะติด ตามไปเลยนะคะ เพราะว่าเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วเนาะ ตอนนี้รอไฟนะคะ ปลายยอดที่เป็นยอดดอกบัวนะคะ ก็ ทีมของสายล่อฟ้านะคะ เนื่องจากมันเป็นยอดที่เชื่อมต่อกับสายทองแดงที่ไว้ใช้ล่อฟ้ากันแบบฟ้าผ่าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ ให้พี่เขาทำงานไปเสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเกาปูนอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อาจจะมีการปรับองศากันเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานที่สูงฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงพอดีเดี๋ยวทีมเราจะกินข้าวรอเนาะ รอให้ทีมนู้นเขาติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปปรับชิ้นงานอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะเทปูนเกาด้วยนะคะ เทปูนแบบรัดรอยต่อรอยอะไรของของเขาอะเนาะ เดี๋ยวเราติดตามดูกันให้จบนะคะ วันนี้เนาะ เรียบร้อยลงเนาะ เรียบร้อยจบได้ด้วยดีนะคะ จบได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็จะเหลืออะไรอีกงานของเธอ เก็บสีเนาะ
ใช่เก็บ
แต่ว่าเราเก็บสีก็เสร็จเรียบร้อย
เก็บปูน
แล้วก็เก็บงานปูนนิดหน่อย
เก็บปูนตรงรอยเชื่อม พอเก็บปูนเสร็จก็ต้อง เก็บสีคือต้องรอปูนแห้งอย่างน้อยๆวันหนึ่ง
ค่ะ สำหรับ
ประมาณวันสองวันก็เก็บปูนวันนี้วันไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืน
ได้ทำสีนะ ถ้าฝนไม่ตกเนาะ
อ่า วันมะรืนนะใช่
ถ้าฝนไม่ตก
วันมะรืน
เราก็ไม่ต้องได้จ้างเครนแล้ว
มาเก็บสี
เพราะว่ามีนั่งร้านแล้วนะคะ ก็ ทำงานไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ หรือว่าต่อไปจะมีงานอะไรอีกคะ จบจากนี้แล้ว
จบจากนี้แล้วก็จะมีเหลือติดติดลาย
อ่า
ติดลายตรง องค์ระฆังนี่แหละ
ติดลายตรงที่เราฉาบปูนไปเสร็จแล้ว
อ่า ตรงหน้าบัน
แล้วก็มีพ่นสี texture
แล้วก็พ่นพ่นสี texture จบ
โอเค ค่ะ ก็ต้อง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ส่วนจะเป็นงานอะไรก็คอยติดกดติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแบบทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้มาบ่อย แต่ว่าก็พยายามมาให้บ่อยๆที่สุด <laughs> ก็รักษาตัวจากโควิดนะคะ ตอนนี้ช่างถอดแมสพัก เพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครแล้ว <laughs> แถวนี้ไม่มีใครแล้วนะคะ มีแต่เราเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่แมสกลับแล้ว แต่ว่าหนูก็ใส่แมสไว้อยู่ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม